กลายเป็นข่าวฮือฮาในวงการบันเทิงเกาหลีใต้อีกครั้ง เมื่อล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สื่อเกาหลีได้ออกมารายงานข่าวการเลิกราของคู่รักคนดังอย่างไอดอลและนักแสดงสาว จีซู BLACKPINK กับพระเอกหนุ่มอันโบยอนหลังจากสำนักข่าว Dispatch รายงานข่าวความสัมพันธ์ระหว่างนักร้องสาวสุดฮอต คิมจีซูหรือจีซู BLACKPINK กับพระเอกหนุ่มดาวรุ่งอันโบยอนว่าออกเดทกันเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยทั้งคู่ใช้เวลาร่วมกันที่บ้านของจีซูทุกครั้งที่จีซูกลับมาเกาหลี ซึ่งทางต้นสังกัดของจีซูอย่าง วาย จี Entertainment ก็ออกมายืนยันความสัมพันธ์ของทั้งคู่โดยตามรายงานระบุว่าความสัมพันธ์ของจีซูและอันโบยอนเริ่มจะห่างๆกันไปเองเพราะทั้งคู่ยุ่งกับงานมากและล่าสุดทั้งสองก็เพิ่งจะเลิกกันไปแล้วขณะที่ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของ BLACKPINK ก็ยืนยันข่าวอย่างเป็นทางการว่าเป็นเรื่องจริงที่จีซูและอันโบยอนเลิกกันทั้งนี้จีซูและอันโบยอนเพิ่งเปิดตัวคบหากันเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาท่ามกลางความฮือฮาก็มีภาพโมเมนต์ที่ทั้งคู่พบกันในช่วงที่จีซูเดินทางกลับเกาหลีหลังทัวร์คอนเสิร์ตในต่างประเทศก่อนความรักจะจบลง